ต้องต้อง
ฮะ
โอเคมาไปเลยนะ
ได
อ่ะอ่ะ
้
ค่ะ
หลัง
ที่ไปที่เนี่ยมัน
อ่ะหลังจากปล่อยตัวอย่างไปสี่วันทะลุล้านวิวแล้วเป็นไงบ้างความรู้สึก
ค่ะ โอ้โฮ
ไวกว่าที่คิด
ไวกว่าที่คิดเยอะ
ใช
มาก ๆค่ะ
่เพราะว่าเป็นเป็นเป็นอีกหนึ่งตัวที่เรารู้สึกว่าพวกเราก็ตื่นเต้นกับการปล่อย pilot ครั้งนี้เหมือนกัน เพราะว่าจะเป็นยังไงนะเพราะ
feedback ทุกอย่าง
ใช่ เพราะว่ามันเป็นตัว pilot ที่เราถ่ายกันไว้นานมากๆแล้วด้วยใช่
ประมาณ แปด แปด เดือนที่แล้ว
อืม
เออ
แทบไม่ได้เอาสิ่งที่ถ่ายจริง ๆมาใส่เลยค่ะ
อืม
ใช่ ส่วนใหญ่ก็เป็นใน Pilot แล้วก็ตอนนั้นก็ยังไม่ชินกับบท หรือว่ายังไม่ มันเป็นวันแรกของการถ่ายเลยค่ะตอนนั้นใช่
ใช่
อืมอ่ะแล้วได้ชมตัว pilot แล้วรู้สึกยังไงบ้างหลังจากที่มันขรุขระมานิดบ้าง
ว้าว ว้าวเลยสวย
สวยรู้สึกว่าภาพสวยมากค่ะ
ภาพสวย mood สวยค่ะ เป็นรู้สึกว่ามันเป็น period จริง ๆ แล้วก็พอยิ่งมีเพลงของพี่พี่เสียงของพี่แก้มมาอีก มันก็ยิ่งแบบอลังการงานสร้างมากใช่ค่ะ
หลายหลายคนก็คือชื่นชมรอชมแบบว่าพูดเป็นคำเดียวกันว่ารอชมแล้วใช่ไหม
ก็อยากก็อยากให้ทุกคนได้ชมแล้ว เพราะว่าก็เป็นเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ทั้งทีมงานนักแสดงตั้งใจมาก ๆ ในการทำเนาะ
รู้สึกว่าอยากให้ทุกคนได้ดูเนื้อเรื่องน่ารักมาก ๆ แล้วก็มีความเป็นไทยเยอะ
ใช
มาก ๆ เหมือน่กัน แล้วก็ทุกคนตั้งใจมาก ๆ
อืมเพราะเวลาถ่ายทำค่อนข้างนานเพราะมันจะต้องเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เล่นอยู่เนี้ยมันรู้สึกไงบ้างกับช่วงเวลาที่มันผ่านมากว่าจะมาสำเร็จวันเนี้ย
หกล้มอยู่
ผ่านไปได้ไงอะ <chuckles>
สะดุดนิดนึง
สะดุดนิดนึง
ห้ามคูขา
ขรุขระนิดนึง รู้สึกว่ายากมากสำหรับทุกคนทุกตัวละครที่เกิดขึ้นในในซีรีส์ทั้งชุดสถานที่ทุกเซตที่เราถ่ายทำมันแบบต้องถูกเซตใหม่หมด่เลยให้เป็นพีเรียดก็ภาษาก็ยากค่ะ
ใช เหมือนซีนจะเท่านี้ แต่ว่ากลายเป็นว่าเท่าเนี้ย เพราะว่าแบบว่ารายละเอียดเยอะเยอะมาก
อืม รายละเอียดเยอะ
ๆ ค่ะ
เออก็คือก็คือ dialogue แค่
ในในเรื่องของภาษา
dialogue แค่ประมาณหน้าเดียวแต่ว่าขยายแล้วได้ประมาณสี่หน้าเพราะว่า
อ๋อ ประมาณนั้น
องค์ประกอบเยอะ
จริงๆประมาณนั้นแหละค่ะ
เออแล้วอย่างเรื่องภาษาวันนี้เป็นไงบ้างเราพูดชัดมากขึ้นแล้วเพราะดูอย่าง
ว่าเออ รา ราชาศัพท์อะไรเงี้ยมันยากไหม
มากยากมาก
ยาก ยาก
ภาษา
ค่ะ
มาก
พีเรียดอ่ะ
ยากมากค่ะ
เออ
ยาก ยากที่สุดแล้ว
เรียนถึงขั้นเรียนจริงจังเลยใช่ไหม
อะไรนะคะ
ต้องไปเรียนต้องแบบว่าฝึกพูดอยู่นานไหม
ไม่ ไม่มีการเรียนเลยค่ะ คือจะเป็นการว่าอ่านบท อ่านบท อ่านบท แล้วก็มีถาม acting coach นิดหนึ่ง ถามผู้กำกับว่าแบบอันนี้ยังไงค่ะ ใช่
ไม่งั้นพี่ถามเลยทั้งสองคนมีคำที่มันติดปากหรือว่าคำที่รู้สึกว่ามันยากมันออกเสียงไม่ได้สักที
อย่างไรเสีย <chuckles>
พูดให้พี่ฟัง
ที่ที่พูดไม่ได้ใช่ไหมคะ
ที่รู้สึกว่ามันไม่มันรอเรือไม่มาอะไรไม่ควบกล้ำไม่ได้
อ๋อ
หนูมีสองคำที่รู้สึกว่า เอ้ยเธอ
อุ๊ย หนู
ไม่ไม่
เอ้าหนูหนูย้อนยุคมาเนี่ย
เออมาแล้วเอาไปกลับมาก่อนกลับมาก่อน
กลับมาก่อน
หนูมีหนูมีสอง
บ๊ายบา
เอาบ๊ายบาย
ย
อันนี้คืออะไรจ๊ะเอาบ๊ายบายอ๋อ
อ๋อหนู
เอาบ๊ายบายเออโอเคค่ะ
เออ
อ๋อหนูเหรอ
เออหนูหนู
อ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่หนูเออกลับมาก่อน
อ่ะกลับมาค่ะสองคำที่ติดปาก
หนูมีสองคำที่ติดที่ติดที่ติดก็คือนิ้วหญิง
อะฮะ
อะไรนะ
อ๋อ
นิ้วหญิง
กับนิ้วหญิงกับ
นิ้วหญิง
เย้าหญิง
เหยาหยิง
อ่ะนิ้วหญิงแปลว่า
นิ้วของหญิง
นิ้วหยิก
นิ้วของหญิง ก็คือนิ้ว
เขาจะพูดพูดพูดรวบแบบคำว่านิ้วหญิงเย้า
อ่า
เออ
หญิงแล้วพอมันเป็นประโยคที่ต้องพูดยาวๆอ่ะน้องฟรีนพูดไม่ได้
ตัดเลยเปล่า
เพราะว่า
ชาเย้าเย้าหนิงยิ่งนิ้วหญิงอะไร
ถ้า
ไม่รู้
ถ้าแยกออกมาเป็นภาษาไทยมันก็คือนิ้วกับผู้หญิงใช่ไหมก็หญิง
นิ้วของหญิงใช่
แต่พอมันเป็นนี้ด้วยกัน
พอพอมันไปด้วยกันแล้วพอมันอยู่ใน dialogue ที่ยาวอ่ะหนูจะขอพูดกับว่าแบบหนูขอขอไม่พูดคำนี้ค่ะ
อ่ะถ้าไม่พูดคำว่านิ้วหญิงก็พูดอะไรนิ้วของหญิงเหรอหรือ
นิ้วอย่าทำนิ้วของหญิงสิคะอะไรอย่างเงี้ยขอคำขั้นหน่อยเพราะมันยากมาก
อนุมัติไหมอนุมัติไหมหรือว่า
ได้ค่ะเพราะว่า
ยากจริง
มันติดจริงๆ
เอาเหรอแสดงว่าประโยคมันค่อนข้างที่จะแบบว่าย้วยๆนิดนึงแล้วแบบ
<laughs> ยากมันจะมียอหญิงเหมือนกันสองอันรอเรือสองอันลอลิงสองอันลอลิงและรอเรือหลายอย่างควบ
ใช่
อะไรและอีกคำหนึ่งอ่ะ
ควบกำเยอะ เย้าหญิง
เย้าเย้าหญิงแปลว่า
เย้าหญิงแปลว่าอย่าล้อเล่นกับเราสิ
เหยาหยิง
อย่าล้อเล่นอย่างนั้นอะไรประมาณนั้น
อะไรอย่าล้อเล่นกับใจอะไรอย่างเงี้ย เหยาหยิง
ใช่อย่าอย่าเย้าหญิงเล่นอย่างนั้นอะไรประมาณนั้นค่ะก็ขอพ่วงกับว่าขอไม่พูด
ขอไม่พูดแล้วขอเปลี่ยนหรือว่า
ตัดออกไปเลย
อ้าวถ้าตัดออกไปแล้วจะใช้คำไหนมาแทนความรู้สึกอ่ะ
เปลี่ยนคำเปลี่ยนคำเปล่า
เปลี่ยนคำไปเลยอย่าแกล้งหญิง
อ๋อ
อย่าแกล้งหญิงอย่ามาเล่นกับ
หรืออะไรอย่างนั้นไป
อ่ะ
หญิง
หญิงเขินนะคะอะไรประมาณนั้นไปค่ะ
อ่า
อ่ะ
มาทางเราทางเราบ้าง
อ๋อทั้งหมด
เล็กอ่ะ
ทั้งหมดที่อยู่ตรงนั้น
ทั้งหมดที่เป็นคำว่า period เหรอ
เปิดมาหน้าแรก ตัดคำไหนได้นะ ไม่ได้สักคำก็
แป๊บนึงถ้าตัดคำไหนก็เหลือไม่เหลือบทให้แล้วนะ
ราชาศัพท์มันเยอะคำยากก็เยอะ
ใช่ ๆ ๆหนูรู้สึกว่ามันยากตอนที่ เอ่อ ยิ่งคุยกับ เอ่อ ท่านแม่เสด็จพ่อ อะไรอย่างเงี้ย ท่านอา โอ้โฮ
เขายศสูงกว่าไง
อ่ะ
ทั้งยาว ทั้ง ยาก
จำไหมประโยคไหนที่พอเริ่มอ่านแล้วรู้สึกว่ายังไงก็ไม่เข้าปากยังไงก็ไม่เข้าหัว
เป็นอย่างงั้นแหละค่ะ แต่ว่า
ห่วงกับห่วงอ่ะ
อ๋อ ใช่ ห่วงกับหวง หนูก็
ห่วงกับห่วง
พวกยังไงนะ
เอาห่วงหรือห่วง
ห่วงกับหวง
ห่วงกับห่วง
ห่วง ห่วงกับหวง
เช่น dialogue
อ่ะ
ใช่เปล่า
มันต้องพูดว่าอะไรอ่ะ
สมมุติว่าแบบว่า มันเป็นไงอะ ห่วง
หญิงสมมติสมมติหนูสมมติให้หญิงอันนี้ห่วงนะคะแต่แต่จะกลายเป็นอันนี้ห่วงนะคะห่วงอะไร
อันนิน
อะไรประมาณนั้นมันยาก
เพราะไม่รู้ทำไมพูดไม่ได้ แต่มันเหมือนแบบว่า คือถ้าสมมุติว่าพูดในไม่มี sentence อะได้อยู่ แต่พอพูดใน sentence ปุ๊บ ไม่ได้แล้ว
อ้าวแล้วเบคมีวิธียังไงให้มันเข้าใจกับคำที่เขาเขียนมาในบทน่ะ
ในนั้นใช่ไหม ก็อ่านวงกลม แบ่งประโยค แล้วก็ search กูเกิล ถ้ากูเกิลยังไม่ช่วยเรา ก็ค่อยไปหาผู้กำกับหรือใครก็ได้ ที่แบบว่าช่วยเราได้
อืมอืมอืม
ใช่ แล้วก็ แต่ว่าพอช่วงนั้นอะที่พูดหลาย ๆ แบบว่า after week after week อะเป็น แปด เดือนอะ
อืม
ก็เริ่ม เริ่มเข้าปากแล้ว พอแบบคิวลาง
เออ
ๆ
เออ
Kind of นะ นิดนึง
อ๋อก็เริ่มก็เริ่มเริ่มเป็นหญิงในวังบ้างแล้ว เออ
นิดนึง
จริงๆจริงๆพอพูดผิดมีสะกิดกันไหมว่าอืมมันงงๆยังไงน่าจะอย่างนี้เหรอ
น่าน่าจะออกเลยค่ะ ถ้าสมมติว่าพูดผิดแบบว่า
ก็อยู่อยู่อยู่ในซีนก็จะแบบเล่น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 ตามบทไปพอพอพูดผิดก็
แบบ
ใช่เหรอวะใช่เหรอ
แล้วก็จะแบบ
เอ๊ะใช่ไหมนะ
ฮะ
เออ
ไม่ใช่
ใช่แล้วก็จะถามผู้ช่วยผู้กำกับคนหนึ่งว่า
พูดว่าอะไรนะ
อ่ะมาบทบทบทอ่ะบทอะไรนะคะ
จริงๆแล้วพอมันละพอเขาบอกว่าผ่านแล้วเรามาดูในมอนิเตอร์ไหมว่าเราเป็นยังไงบ้างสองคนกับการพีเรียดของเราครั้ง
ประมาณนั้น
ไม่ไม่ทุกซีนไม่
แรก
ส่วนส่วนใหญ่ฟรีนจะดู
สามารถ
part ดราม่า
อืม
ซะเยอะ ที่ที่หนูต้องวิ่งไปดูหน้ามอนิเตอร์ว่าแบบ
เป็นไง
เป็นไงบ้างใช่เงี้ยใช่
แสดงว่าถ้าผ่านเรื่องนี้ไป skill การแสดงเราก็คือ up level แล้ว
หวังว่า
หวังว่า
ทำไมเพราะว่าหวังว่าล่ะ
หวังว่า
ทำไมอ่ะเพราะมันแตกต่างจากยูเรนัสไปเลยนะ
หวังว่าเพราะว่า ก็ณช่วงเวลานั้นทำเต็มที่แล้วค่ะ
หนูว่าทุกเรื่องอาจจะมีความท้าทายของทุกทุกเรื่องก็อาจจะก็อืมก็อาจจะยากเหมือนกัน
อืม
แต่อย่างสองเรื่องที่เราเล่นเรากดดันมาด้วยความที่โปรเจกต์มันค่อนข้างลงทุนสูงมาก
กดดันทุกเรื่องเลย
จริงค่ะกดดัน
อืม
กดดันคนละแบบ
ทุกเรื่อง
อืมบีบมือกันยังไง เธออย่าทิ้งฉันนะเธอ
บีบมือกันยังไง
พยักหน้าพอเหรอ
มองหน้าแค่นี้แค่นี้พอ
อะไรอย่างนั้นพอ ใช่
แสดงว่าคือตอนนี้แค่มองหน้ารู้เลยว่า
มองตากันรู้เลย
สู้
อืม
อืม
ทำอะไรไม่ได้สู้
ใช่
เออแล้วอย่างถ้ามันเป็นพีเรียดฉาก เอ็น ซี หรือฉากโรแมนติกมันจะเป็นประมาณไหนคนเขาจะคิดภาพแบบว่ามันยังมันได้แค่มองตามันได้แค่แบบอ่า
เดี๋ยวก็รู้
เออ
เขาบอกว่า อี พี หนึ่งคือที่สุดของฟรีนเบคเลย
มันเริ่มแล้วเหรอแค่ อี พี หนึ่งมันเริ่มแล้วเหรอ
อี พีหนึ่งเหรอ
อี พี หนึ่งน่ารักก็ตาย
อี พีน่ะหนึ่งน่ารักยัง
น่ารักสดใสเป็นเด็กมัดแกะไปเที่ยวสวนสนุก
โอ้ย
เอ้ยไม่ใช่สวนสนุกอะไรวะงานวัด
งานวัด
เออ
เชื่อได้ใช่ไหมอันนี้เชื่อได้
เชื่อได้เชื่อได้ค่ะเชื่อได้เชื่อได้
แต่เห็นซีนปิดกล้องก็คือแบบ
ปิดกล้องเหรอ
ซีนซีนสุดท้าย
ปิด ปิดกล้อง อีพี
อ๋อ
ท้ายๆแล้ว
อืม เป็นใครเป็นอะไรว่าไป
แต่แต่เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็มีบวงสรวงอีกทีหนึ่งใช่ไหม เราพูดวัน on air ได้ยังพูดวันพูดวัน on air ได้แล้วพูดได้แล้ว
ใช่วันนแอพูดได้ปกติพูดผมไม่รู้
อ๋ออ๋อใช่อ๋อยัง
อ่ะมึงยังไงเวิร์กพอยต์มึงเอายังไง
อ่ะพูด อ่ะอย่างนี้ อ่ะขอโทษขอโทษขอโทษ ตายแล้วอ่ะไปต่อไปต่อ
ไปต่อ
วัน on air ใช่ไหมคะ
อ่ะอ่ะอ่ะเขาพูดได้วัน on air แล้วหลายคนก็คือหาว่าได้ที่ไหนที่ไหนอ่ะพูดได้เลยลูก
เออ
ค่ะ
วัน on air ก็คือสี่สิงหาใช่ทางช่องทาง
สี่สิงหา
Workpoint ค่ะก็ไวมากได้ดูไวมากไวกว่าที่พวกเราคิด
ไวไวกว่าที่คิดแบบเร็วเร็วมากจริง
อืม
ๆแบบ
อีกเดือนหนึ่งก็ได้ดูแล้ว
อืมพร้อมไหมคะทุกคน
ว้าวว้าวแน่นอนบอกเลยใช่ไหมเรื่องนี้
ว้าวแน่นอนค่ะ
เอาแน่นอนค่ะ น่าจะครบรสเหมือนเหมือนเดิมมีทุกแบบว่าเหมือน
น่าจะ อืม
roller coaster เหมือนเดิมค่ะ
น่าจะเป็นอะไรใหม่ๆที่ทุกคนรอดู
อ่า
เรารู้สึกไงดีใจแค่ไหนแฟนๆยัง support ตามไปโหวตที่จนเราได้รางวัลแบบ
อ๋อ
เออเขาแล้วเขายังรอติดตามผลงานเราเรารู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจมาก แบบว่าเขาเป็นกำลังใจให้เราตลอดเวลาแม้ว่าจะผลงานเล็กผลงานใหญ่ทุกอย่างเลยเขาจะคอยแบบว่า เอออยู่ตรงนี้นะ support นะ อยู่ข้างๆนะ ก็มันทำให้เราอยากสร้างผลงานดี ให้เขาได้ดู
รู้สึก เขาเป็นกำลังใจให้เราทุกวันในการที่จะออกมาทำอะไรก็ตามแบบงานวันนี้หรือว่างานอื่น
ใช่
ๆ ที่เขารอ support เราในทุกๆงาน รู้สึกว่าดีใจแล้วก็รู้สึกโชคดีมาก ๆ ที่มีทุกคนอยู่ข้างๆ แล้วก็ อบอุ่นเสมอเลยค่ะ แล้วก็ยินดีที่ถูกรักเสมอค่ะ
อืมโอเคครับก็คือปิดพาสปอร์ตแล้วอยู่ในนัดปลายปีปีหน้า
ยูเรนัสสี่เอ้ยสี่กรกฎาที่จะถึง
สี่ ตุลาค่ะ
อ๋อก็คือกรกฎาสิงหา
ใช่เดือนเดียว
ก็คือ ดูกันจะเบื่อเลยครึ่งปีหลังเป็นของเรา
จะเออใช่กรกฎา
อย่าเบื่อสิคะคุณพี่
ก็คือ ก็คือครึ่งปีหลัง
อย่าเพิ่งเบื่อ
อ่า
ฟรีนเบคกี้เหมาหมด
เพราะว่าตอนช่วงปีแรก เราอยู่ในกองถ่ายอย่างเดียวใช่
นี่ไง เราร้อนร้อนแล้วร้อน
เจอแล้วเจอแล้ว
อ่าครึ่งปีหลังเป็นของเราแล้วนะ โอเคขอบคุณค่ะยินเสิร์ตนะลูก
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ